สวัสดีครับผมสวัสดีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับผมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมกะ พบพอกับทีมงานช่างก้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม ก้องโซลาร์เซลล์อุดรครับผมมือนิกา มาอยู่ อ่ะผมบ่แน่ใจว่าบ้านนี้บ้านยังน่าจะขึ้นเป็นตำบลบ้านตาดนะครับเนาะออกจากบ้านตาดมาประมาณแปดกิโลอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมกะ เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับมือนี้มาในโจทย์ ใส่คำว่า อ่า แผงลูกค้า ล็อกแผงกันขโมยนะครับแล้วกับชุดตู้ control ใส่กุญแจเนาะเป็นกันขโมยใส่คำว่าแถวนี้ขโมยขโจรค่อนข้างหลายครับลูกค้าบอกกะ ใส่คำว่ามาครับผมรอบสอง ครับกาแล้วซาแดกาตอนนี้กาจักโมงแล้วครับนี่ได้ให้เบิ่งดวงอาทิตย์กันนะครับ เมฆก้อนใหญ่เลยครับตอนนี้อ่าเมฆก้อนใหญ่เลยแต่ว่ากันยังไหลเต็มท่ออยู่ครับผมลงไปทั้งหมดสิบสามท่อนนะครับบอนี่เนื่องจากว่า น้ำอยู่ลึกนะครับกับลงลึกจักหน่อย อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคครับผมสวัสดีแฟนเพจทั้งสิบแปดท่านนะครับรับชมทำไหนแดนอทักทายช่างก้องเลยนะครับภาพชัดเสียงชัดบ่นอ ตอนนี้กาเวลาจักโมงแล้วครับผมเบิ่งนาฬิกาแป๊บเดียวอ่ะบ่ายสองครึ่งนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีเนาะน้ำไหลณเวลาบ่ายสองครึ่งครับผมไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆสูบโดนแล้วล่ะครับนี่ พูนครับไหลไปพูนแล้วน้ำรถจอดไว้ด้านนอกครับเขามาบ่ได้เนาะครับผมก็ยกของกันไกลแด่มือนี่ นี่ครับผมกับเวลาบ่ายสองครึ่งกะไหลเตรียมท่อประมาณนี้แหละครับ ครับผมเพราะว่าลงลึกเนาะ ผมลดทอครับผมสเปคปั๊มอยู่ที่อ่าแปดคิวต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้จะเป็นสเปคลึกหกสิบสองเมตรครับผมลงไปสิบสามท่อนถือว่าค่อนข้างลึกอยู่ ครับกะปริมาณน้ำก็จะซ่านะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันอยู่ลึกช่างก้องก็ลงไปเลิกแดอันนี้ดวงอาทิตย์ครับผมอ่ะเมฆก้อนใหญ่นะครับยังบ่เคลื่อนออก ยังไม่เคลื่อนออกแต่ว่าก็ไหลเต็มท่อพุ่งดีอยู่นะครับณเวลาบ่ายสองครึ่งเนาะ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับใส่อยู่สี่แผง ใช้อยู่สี่แผ่นนะครับอยู่ทั้งผุนครับลูกค้าไเฮ็ดสายไฟลอยนะครับ เฮ็ดสายลอยอ่ะครับผมขอบคุณครับสำหรับสติกเกอร์คุณอีหยังน้อนี่ช่างก้องอ่านบ่ออกครับผมอาจจะเป็นแฟนเพจต่างประเทศเนาะครับผม คนคุณจูลี่ป่ะครับนี่คุณจูริโอบอกเลยยังบ่ไอ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอ่ะตอนนี้เห็นน้ำพุ่งก็คือดวงอาทิตย์เริ่มเคลื่อนออกจากเมฆแล้วครับนี่ ตามที่ผมเคยแจ้งตลอดแล้วครับคือชุดสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ร่วมอ่ะเริ่มขึ้นแล้วครับไปให้นี่ อ่าน้ำก็จะหดเขาอ่าหดเขาเรื่อยๆแล้วครับ หดเขาเรื่อยๆอ่าถอยเขาถอยเขาครับผม อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งท้องฟ้านะครับ นี่เห็นไหมครับถามว่าเปียงน้ำมันคือถอยเขาถอยเขาเพราะว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์มันเขาเมฆอ่าครับผมประมาณนี้เนาะ อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับพี่สัมพันธ์บำรุงภักดีครับผมบอกว่าสวัสดีครับช่างก้องครับผมสวัสดีครับของพี่สัมพันธ์นี้ถ้าช่างก้องจำว่าผิดนี้น่าจะขึ้นเป็นอำเภอโนนสะอาดหรือว่าอำเภอหนองแสงนอตรงนั้นครับผมของพี่สัมพันธ์เฮ็ดกับช่างก้องไปจะประมาณได้สี่ห้าเดือนแล้วเนาะครับถ้าจำว่าผิดเป็นชุดหกแผง ของพี่สัมพันธ์นี่เจาะไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสองเมตรนะครับความลึกถ้าช่างก้องจำว่าผิดครับตรงนั้นมีหาน้ำยากเจาะประมาณสามเทือเนาะค่อยได้น้ำครับผม อ่าถามว่าอันนี้คุณอิหยังเนาะครับนี่ถามว่า คุณวิรยาบ่ครับนี่ สร้างอ่านสื่อผิดอ่านสื่อผิดขออภัยนะครับ ครับผมบ่แม่นเนาะอย่างนี้ครับ คุณวรายูบ่ครับ ถามว่าชุดนี้เท่าไหร่นะครับเนาะอ่า ชุดนี้ช่างก้องเฮ็ดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับจะเป็นชุดสี่แผงจะเป็นแผงตัวท็อปของทางร้านเนาะครับผมแผงตัวท็อปแต่คำว่าเป็นโพลีตัวท็อปละกันครับผมโพลีมีโพลีธรรมดาละกา full cell ละกา half cell นะครับตอนนี้ half cell เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับลูกค้าที่มักแผง half cell ครับผมกะ บอกช่างก้องครับผมสั่งเขามาได้ส่วนตัว mono ตอนนี้มีแต่ mono ตัว half cell อย่างเดียวนะครับในร้านข้าวหลามตัด full ลากาตัว full cell ตอนนี้หมดมีแต่ half cell นะครับส่วนตัวโพลีนี่ครับผมเข้ามามีครบอ่ะที่เห็นน้ำไหลบ่พุ่งนี่บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้เต็มท่อนะครับเต็มท่อแต่ไม่พุ่งนะครับนี่ เต็มท่อแต่ว่าบ่พุ่งเนาะ ไหลสั้นนี่ก็ประมาณบ่เกินสองคิวครับนี่ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งท้องฟ้านะครับนี่แหละครับดวงอาทิตย์ถามว่าเป็นยังน้ำมันคือไหลคอยเนาะณเวลาบ่ายสองครึ่งอ่าครับผมอ่าคุณอย่างนี้ครับถามว่าถ้าหกแผงราคาเท่าไหร่ครับ ชุดหกแผงกับช่างก้องนี้ชุดหกแผ่นครับผมช่างก้องเฮ็ดอยู่หกหมื่นห้าพันบาทนะครับจะเป็นชุดหกแผงครับจะเป็นปั๊มสองแรงเนาะหกแผงก็ได้หรือว่าจะใส่แปดแผงก็ได้นะครับแต่หาลูกค้า จะเฮ็ดให้แบบเอาแบบว่าเพื่ออนาคตต้องการใส่สี่แผงกับปั๊มสองแรงก็สามารถเฮ็ดได้เพียงแต่ว่ารอบมอเตอร์มันขึ้นบ่สูงนะครับคือจังมันจะเคยขึ้นอยู่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อาจจะขึ้นประมาณจาก สองพันเก้าร้อย สามพัน รอบประมาณนี้ครับสำหรับบ่อบาดาลที่น้ำดีน้ำตื้นก็สามารถลงได้ครับในอนาคตอ่ะเอาใส่น้ำไหลครับผมเพิ่มแผงเข้าไปประมาณนี้สำหรับปั๊มสองแรง กับผมตอนนี้ถ้าจำสเปคบ่ผิดเนาะจะมีสเปค สี่สิบห้า เมตร ยี่สิบ คิวต่อชั่วโมงแล้วก็สเปค ห้าสิบห้า เมตร สิบห้า คิวต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็สเปคลึกหนึ่งร้อยเมตร สิบเอ็ดจุดห้า คิวต่อชั่วโมงครับผมเลือกเลือกตามความลึกกะละกะปริมาณน้ำได้บ่อบาดาลครับผม กะเบิ่งตามความลึกละกะปริมาณน้ำเป็นเกณฑ์ครับผมประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งแผงครับบัดที่นี้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งแผงกัน กับชุดกันขโมยที่ช่างก้องเฮ็ดให้ลูกค้าเนาะก็ครับผมเฮ็ดให้ตามสั่ง ครับผม เดี๋ยวเบิ่งแผงก่อนละกันบ่มีเงานะครับตอนนี้บ่มีแดดเลยใส่ยูซีแผงเป็นแผงโพลีตัวท็อปของทางร้านเดี๋ยวผมให้เบิ่งท้องฟ้านะครับ ปิดอีกนานครับผมคือจะบ่ออกง่ายหรอกครับนี่ดวงอาทิตย์ อยู่เนี่ยครับดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ คิดว่าอีกประมาณจะสิบนาทีแล้วครับน่าจะเคลื่อนออกเนาะ เนี่ยครับบ่มีเงาเลยครับผมสวัสดีครับคุณเกรียงไกรครับผมบอกว่าทั้งเจาะทั้งติดตั้ง ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ครับบัดนี้อ่ะถ้าเป็นงานเจาะนี้ ส่วนมากตามพื้นที่นะครับเพราะว่าผมแจ้งราคาให้ได้บ่ตายโตดอกแต่ว่าโซลาร์เซลล์นี่ก็คือใส่รับคำว่าราคาตายโตอยู่ แต่โซ่อ่างานเจาะนี่บางพื้นที่เจาะบอซีนี่สี่นิ้วเจาะกันแค่ สี่พัน นะครับครับผมบางมองก็ หกพัน บางมองก็ แปดพัน ราคามาตรฐานน้ำเวียนบอซีจะอยู่ประมาณ แปดพัน บาทส่วนสุดโซลาร์เซลล์กับของช่างก้องนี่ อ่าใส่คำว่า ชุดเริ่มต้นสองแผงครับผมผมเริ่มต้นอยู่ สองหมื่นเก้าพัน เพราะว่าถ้าต่ำก็สองแผงช่างก้องจะบ่แนะนำให้ใส่อันนี้เป็นปั๊ม ดี ซี brushless นะครับบนปั๊มแปลงถ่านถ้าปั๊มแปลงถ่านราคาปั๊มแค่ตัวละเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบตัวละ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับมันจะถูกครับสำหรับปั๊ม ดี ซี brushless ตัวนึงกับราคาหลักหมื่นแล้วเนาะ ครับผมขอแตกต่างอายุการใช้งานอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งชุด control ในตู้ นี่ครับ ชุด control ครับผมอ่าไอ้นี่ก็จะรองรับปั๊มหอยโข่งนะครับในอนาคตนะครับจะเป็นตัวลอยสำหรับในตู้จะมีเบรกเกอร์ ดี ซี และกับตัวกันฟ้าผ่าครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งกระแสครับตอนนี้ กระแสแค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ปะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอ่ะอันนี้เป็นชุดกันขโมยนะครับนี่ ถอดให้เบิ่งอ่ะโอเคนี่แหละครับนี่ ปิดฝาตู้ แล้วก็ล็อกกุญแจครับอันนี้คือลูกค้าสั่งเนาะครับผมเพราะว่ามันเสียครับเอาง่ายๆเสียทุกอย่างครับอยู่นี่ นะครับคุณพี่แล้วบอกว่าเสียหอดประตูหัวครับนี่แผงหายน้ำปูน้ำปลาเนี่ยครับ จอบเสียมอยู่เสียงหน้าหายเมื่อครับก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดใหม่ก็คือล็อก นะครับ ล็อกเพื่อเฮ็ดเป็นเป็นกรงเหล็กแบบนี้ครับผมผมเฮ็ดมาให้ครับผมจะเป็นงานเชื่อมนะครับเชื่อมตายหมดเลยครับนี่ได้ให้เบิ้งแผงแล้วกันครับแผงเชื่อมปิดหัวน็อตนะครับนี่บ่ให้รื้อได้เนาะ นะครับก็คือตีตามโจทย์นะครับเชื่อมล็อกหัวน็อตบ่ให้สามารถรื้อได้อ่ะช่างก้องก็รื้อบ่ได้แล้วครับกรณีมีการเคลื่อนย้ายอันนี้ก็บ่รู้ว่าการเฮ็ดจังใด <laughs> อาจจะขุดตรงนี้เอาเค้นยกไปเนาะว่ากันไปครับผมอ่ะพี่สัมพันธ์บำรุงภักดีถามผมว่าช่างก้องถ้าเพิ่มแผงอีกสองแผงได้ไหมครับอ๋อของพี่สัมพันธ์บำรุงภักดีนี่สามารถเพิ่มได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผมลงให้เป็นหกแผงเนาะ เต็มแม็กอยู่ที่แปดแผ่นครับผม ถ้าเพิ่มอาจจะได้เฮ็ดชุดแทนไหมครับผมกตีไปประมาณหมื่นหน่อยๆครับผมเพิ่มแผงสองแผงกับชุดแทนเนาะของสำหรับของพี่สัมพันธ์ ถ้าผมจำว่าผิดพี่สัมพันธ์บำรุงภักดีน่าจะเป็นแฟนเพจที่อยู่เกาหลีเนาะถ้าผมจำว่าผิดอ่ะตอนนี้กระแสอยู่อ่ะเดี๋ยวเปิดตู้กันครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับเดี๋ยวเบิ่งรอบมอเตอร์กัน รอบมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง รอบเนาะอ่ะเนี่ยนะครับชุดกันขโมยเป็นประมาณนี้ครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งผมละกันครับผมถ้าเป็นห่วงความปลอดภัยก็คือห้องบ่ค่อยได้อยู่หน้างาน เฮ็ดชุดล็อกปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับน้ำไหลเต็มท่อแต่ว่าบ่พุ่งนะครับ อันนี้ดวงอาทิตย์ครับเดี๋ยวทาน้ำทาเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับผมน่าจะเคลื่อนออกที่ดอก นี่มันก็จะไหลคอยอย่างทีละครับนี่ ไหลเบาครับผม เอาเดี๋ยวถาเบิ้งน้ำกันถาเบิ้งตอนดวงอาทิตย์เลื่อนออกนะครับว่าน้ำเขาจะแห้งซ้ำไหนเนาะเมื่อกี้กับตอนผมต้นต้นไร่ครับผมแฟนเพจที่เขามาเบิ้งต้นไร่ก็จะเห็นกันแล้วว่าตอนช่วงที่มันแดดมันไหลแห้งอะที่เห็นถามถามช่างก้องไม่เอาช่างก้อง มันคือไหลซ้ำนี่อะบ่แม่นว่าจะไหลซ้ำนี่นะครับ ไหลตามแสงแดดเห็นปะครับมันบ่มีเงา เพียครับดวงอาทิตย์ อ่ะน่าจะออกอยู่แล้วครับคิดว่าเดี๋ยวทาเบิ้งไปพร้อมๆกันครับผม นี่อันนี้น้ำไหลอ่ะเดี๋ยวผมจะพาถาเบิ้งพร้อมๆกันว่าช่วงที่ดวงอาทิตย์มันเลื่อนออกจากเมฆน้ำมันจะแห้งซ้ำใด เดี๋ยวถาเบิ้งน้ำกันจักหน่อย ครับ ตอนนี้ก็เวลาจักโมงแล้วเนาะครับนี่เดี๋ยวนะครับเบิ้งก่อน เบิ่งนาฬิกาแป๊บหนึ่งอ่ะ ยี่ อ่าบ่ายสองสี่สิบเอ็ดครับผมสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเนาะบ่ายสองสี่สิบเอ็ดละ เอาเริ่มออกแล้วครับเริ่มมีเงาแล้วไปที่นี่ เดี๋ยวหาดวงอาทิตย์ก่อนเออออกหรือเขาเขาคือเก่า <laughs> เอาเดี๋ยวทาเบิ่งไปน้ำกันครับมีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ครับผม อ่ะครับผมสวัสดีแฟนเพจครับผมที่ยังอยู่นะกับช่างก้องเนาะครับผมสวัสดี อ่าใช้คำว่า วันออกพรรษาละกันครับแฟนเพจหลายๆท่านอาจจะไปทำบุญมาเนาะมื้อเช้านี้อ่ะช่างก้องกะไปวัดมาครับมื้อเช้านี่เปิดร้านสองโมงครึ่งครับผมปกติจะเปิดเจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงครึ่งครับผม เฮ็ดบุญ ออกพรรษาครับผมช่างก้องบ่ค่อยมีเวลาครับผมโดนๆเทื่อ <laughs> แฟนเพจบางท่านก็อาจจะไปทำบุญกันเนาะครับมื้อนี้มื้อแลงก็จะ อ่ามื้อนี้ใช้คำว่าเป็นวันออกพรรษาแล้วครับผมสวัสดีประจำวันออกพรรษาละกันครับผม เอาเบิ่งท้องฟ้าก่อนครับออกมาเนาะดวงอาทิตย์ก็ได้เอามาลุ้นซอยกันครับลุ้นซอยกัน ยังบ่มีเงานะครับตอนนี้แต่ว่าน้ำก็ยังเต็มท่ออยู่เพียงแต่ว่ามันบ่พุ่งเท่าที่ควรเนาะ ผมคิดว่าน่าจะออกสิดอกครับนี่ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับผมอ่ะตอนเจาะลึกนะครับลงไปสิบสามท่อน ค่อนข้างลงลึกได้จักหน่อยลงไปทั้งหมดสิบสามท่อนเอาเริ่มมีเงาจักหน่อยแล้วครับเริ่มมีเงาจักหน่อยละนี่ครับเริ่มเห็นเงาละ เดี๋ยวเบิ่งดวงอาทิตย์กันครับเป็นจังได เอาเริ่มออกแล้วครับนี่ออกมาจักหน่อยละนี่ครับเห็นบ่ครับพอดวงอาทิตย์เริ่มเคลื่อนออกจากเมฆน้ำเขาก็จะค่อยๆดันออกมาเรื่อยๆจากปากท่อนะครับ ก็จะแห้งตามแสงแดดเอาลุ้นไปน้ำกันครับเอาเบิ่งท้องฟ้าอีกรอบนึง นี่ครับเริ่มมีเงาด้วยครับทีนี้ออกแล้วครับเคลื่อนละ นี่ไหลไปเรื่อยๆครับเอาไปเรื่อยๆละ สี่คิวห้าคิวหกคิวขึ้นเรื่อยๆตามดวงอาทิตย์นะครับนี่เริ่มแดดแล้วครับบานนี้ กับเวลาบ่ายสอง สี่สิบกว่านาทีเนาะนี่ครับเริ่มพุ่งแล้วครับบานนี้ เริ่มพุ่งแล้วครับผมตามแสงแดดเลยการเฮ็ดงานของปั๊มโซลาร์เซลล์ครับผม เอาให้เบิ่งท้องฟ้าอีกรอบนะครับ ออกยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยังมีเมฆบังอยู่จักหน่อยอยู่ออกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละแต่ว่าก็เริ่มมีเงาแล้วครับทีนี้อ่ะเอาไปเบิ่งจากเงาแล้วกัน นะครับเบิ่งจากเงาทีมงานก็ได้ครับเริ่มเห็นเงาแล้วอ่ะพอมีเงาก็จะเห็นน้ำไหลแบบนี้ นัดถอดท่อให้กล้องนะ เดี๋ยวผมจะถอดท่อให้เบิ่งแล้วกันครับ นี่อันนี้คือถอดท่อ เห็นปะครับประมาณนี้แหละครับน้ำไหลของชุดโซล่าครับเพราะว่าแดดแห้งไหลแห้งครับเอานับสวมอะไรก็ได้แดดคอยไหลคอยเพราะว่าบ่ได้ใส่แบตเตอรี่รวมเนาะครับเนาะการใส่แบตเตอรี่รวมนี่ก็คือใส่เฉพาะชุด off grid นะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องใส่พลังงานช่วงตอนกลางคืนเนาะที่ดวงอาทิตย์ตกดินไปกาบ่สามารถใส่ได้ครับแต่อ่ะแฟนเพจบางท่านถามผมว่าเอ้าช่างก้องยามมื้อคืนบ่มีแสงแดดเราจะใส่น้ำจังใดเนี่ยครับคุณพี่เจ้าของบ่อเราเฮ็ดไว้ครับหอน้ำเฮากระสูบขึ้นหอไว้ ประมาณนี้ครับใส่คำว่า เก็บไว้ช่วงตอนกลางวันเนาะคือจังตัวนี้นี่อ่ะผมให้ หกคิวต่อชั่วโมงก็ได้ไหลอยู่ตอนนี้หกคิวต่อชั่วโมงก็หกพันลิตรหกพันลิตรถ้าสมมติว่าโอ้ยผุนขับรถแก่ถังแลนมาพอดีเอานั่นแหละครับนั่นถังอยู่ทั้งรถคือจังใบนั่น สองพัน ลิตรสามใบ สามใบก็ใส่เวลาอ่าสอง สี่ หกก็ชั่วโมงหนึงก็เต็มแล้วเห็นปะครับเขาใส่เวลาแค่ชั่วโมงเดียว หกพัน ลิตรนี่ เต็มครับถามว่าเต็มจากนั้นเฮ็ดจังใดยังเมื่อคืนนี่ผมให้เลยใส่ให้ตายก็บ่เบิดครับ หกพัน ลิตรซ้ำเฮาสิอาบซื่อๆเนาะคือจังของช่างก้องอยู่ร้านนี่ถัง สี่พัน ลิตรสามมื้อผมค่อยสูบเทื่อนึงครับขนาดใส่ตั้งหลายคนเนาะใส่ตั้งสี่ห้าคนซ้ำเฮาสิอาบ ที่ล้างถ้วยล้างจานซักผ้านี่ก็สบายสบายแบ่งเวลาสูบขึ้นถังนะครับเนี่ย หกพัน ลิตรเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวอีกที่เหลือเฮาก็ใส่ในการเกษตรนะครับของพี่เจ้าของบ่อเนี่ยครับสุดลูกหูลูกตาจะเป็นต้นกล้วยนะครับเนี่ย เป็นป่ากล้วย ฝั่งนี้เป็นสวนข้าวโพดนู่นครับถังน้ำเห็นไหมครับเป็นถังปูนครับอันนี้ก็เป็นไอเดียครับผมใส่คำว่าประหยัดถูกดีครับผมใส่คำว่าใส่ใส่ถังปูนเนาะบ้านบ้านเฮาเอิ้นภาษาบ้านภาษาสางเขาเอิ้นท่อส้วมนะครับเนาะท่อส้วมเอามาวางเลี่ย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 งแล้วก็ ใส่ปูนครับผมแนะนำว่าใส่ปูนกาวกันซึมนะครับมันค่อยบ่ซึมบางเทื่อมันซึมเวลาเฮาย่างไปตรงซีเมนต์มันมืนเนาะเป็นขี้ไคลน้ำครับอ๋อ เจ๊แป๋วบอกว่านี่ครับน้ำแรงบอกแม่นบ่ บอกว่าน้ำแรงน้ำใสดีเอานี่แหละครับน้ำ ประมาณนี้เอาเริ่มฮดเขาแล้วครับน้ำมาที่นี่ถามว่าเป็นยังน้ำคือคอยลงเดี๋ยวให้เบิ่งท้องฟ้านะครับ นี่ครับ <laughs> มีเมฆมาบังน้ำก็จะคอยเนาะ การไหลของปั๊มโซล่าเนี่ยแหละครับเป็นประมาณนี้แดดแห้งก็จะไหลแห้งตามที่ผมบอกแดดคอยไหลคอยเอามาที่นี่ไหลประมาณเครื่องทอนะครับ บ่น่าจะเห็นดวงอาทิตย์นะครับไหลเครื่องทอโอ้เดี๋ยวๆเห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่หน่อยนึงเห็นหน่อยนึงอยู่ <laughs> โอเค เอาไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งชุดกันขโมย ชุดกันขโมยเป็นยังไงวะติครับเดี๋ยวพามาเบิ่งร้านถอดอันฟ้าตัวให้กล่องเลยเด้อ เดี๋ยวไอ้กล่องจะปิดล่องมึง อ่ะถอดออกเลย ไปเดี๋ยวพาเบิ่งชุดกันขโมยครับ กันขโมยแผงแล้วก็กันขโมย control นะครับอันนี้กันขโมยแผงด้านนอกนี่เชื่อมไตนะครับหัวน็อตเชื่อมไต อ่าส่วนตัว ระหว่างแผงที่สองกับแผงที่สามครับผมเชื่อมปิดเชื่อมไตนะครับใส่เหล็กกองเชื่อมไตครับผมแผงที่อ่าหนึ่งกับสองแล้วก็สองกับสามอันนี้สองกับสามครับเชื่อมไตครับผมแล้วก็สามกับสี่ สามกับสี่เฮาก็เชื่อมไตนะครับสามกับสี่เชื่อมไตบ่ให้มันถอดได้ครับส่วนตัว อ่าเอาคือกลับหน้ากล่องเนาะแบบนี้เดี๋ยวเด้อ อืมบานนี้ ปุ่มกลับหน้ากล่องเอาโอเคครับผมอ่ะส่วนชุด control ปั๊มน้ำแล้วก็ระบบที่อยู่ในตู้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตู้มีมีกุญแจอีกชั้นหนึ่งด้านในครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ เป็นประตูตัวนี้ เท่ากับปิดอันนี้ผมเฮ็ดให้พิเศษครับนี่เล็กเล็กน้าครับนี่เล็กน้าสี่มิลตัวนี้นะครับคล้องกุญแจนะครับคล้องกุญแจเท่ากับล็อกล็อกตรงนี้ได้เลยจะเป็นงานเชื่อมทั้งหมดนะครับ ก็ใส่คำว่าดีก็บ่มีแหละครับบอกง่ายๆเนาะสำหรับแฟนเพจหรือว่าลูกค้าอ่า ที่เรียกว่าจังไดล่ะที่บ่มีเวลาอยู่กับมันเนาะคือหมายถึงว่าเฮาโดนๆมาเทืองสิครับย่านมันเสีย ครับ ก็สามารถเฮ็ดให้ได้แล้วแต่สิแจ้งผมมาละกันแต่ว่าอันนี้ถามว่าคิดเพิ่มบ่อะอันนี้ช่างก้องขออนุญาตคิดเพิ่มนะครับราคาเหล็กนี่ก็เบิดประมาณเบิดเหล็กสองเซนครับง่ายๆนี่ <laughs> เบิดเหล็กสองเซนเซนละเซนละสี่ร้อยกว่าบาทซ้ำห้าร้อยแล้วครับนี่กลายเป็นพันหนึ่งแล้วครับนี่เอาง่ายๆ <laughs> อุปกรณ์นี่ ครับประมาณนั้น อ่ะประมาณนี้แหละครับนี่ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งน้ำต่อละกันนี่อันนี้ข้างนอกนะครับนี่ ชุดล็อกนี่ครับ ล็อกตายไปเลยนี่ครับ ล็อกตายไปเลยไม่ต้องเลื้อ นี่ประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งน้ำไหลแดดออกอีกแล้วครับบัดที่นี่ คุณได้ครับดวงอาทิตย์บัดที่นี่เอาโล่งจงโปงเลยบัดที่นี่ ไปเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำไหลกันครับ นี่เห็นปะครับดวงอาทิตย์เลื่อนออกจากเมฆน้ำก็จะไหลแห้งเนาะ ไหลแบบนี้เลยครับนี่ณเวลาจากโมงเนาะเบิ่งนาฬิกาใหม่ก่อนน่าจะเกือบเกือบบ่ายสามแล้วล่ะ อ่ะบ่ายสองห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้เกือบบ่ายสามแล้วบ่ายสองห้าสิบจากน้อยก็จะไหลคอยลงคอยลงเรื่อยๆนะครับทางมันเป็นคือไหลคอยลงเรื่อยๆเพราะว่าดวงอาทิตย์มันก็จะตกดินไปเรื่อยเนาะอ่ะผมให้เบิ่งตรงนี้แล้วกันนะครับอีกประมาณจักสองชั่วโมงดวงอาทิตย์ก็จะถึกตรงปลายยูคาแล้วนี่ถามอ่ะแฟนเพจบางท่านถามว่าเอ้าช่างก้องคือว่าแห้งเฮ็ดสายไฟจากปั๊มให้มันสั่นแห้งน้ำแห้งเป็นนั่นคือบ่เอาแผงมาไว้ตรงนี้สวัสดีครับนี่เห็นบ่ครับอ่าปั๊มผมอยู่ตรงนี้ผมเป็นหยังคือต้องเลือกตำแหน่งว่างแผงไปตรงพุ่นก็เพราะว่าถ้าเกิดผมเอาแผงมาไว้ตรงนี้นะครับนี่ ผมให้ประมาณ ประมาณบ่ายสามครึ่งครับน้ำก็จะเศร้าไหลเพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าไอตัวต้นยูคาฝั่งนี้มันเป็นบ่แม่นบ่แม่นของลูกค้าเนาะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งเฮาบ่สามารถไปตัดของเขาได้ครับผมช่างก้องก็เลยจำเป็นต้องขยับแผงให้มันไกลจากบ่อแดนะครับอย่างหน่อยให้มันได้จักหอดหาโมงแลงเนาะสี่โมงครึ่งหาโมงแลงไงยังดีคอยให้มันห่มครับบอกง่ายๆถ้ามันมีเมฆมาบังเอ้ยถ้ามันมีต้นไม้มาบังปุ๊บอ่ะประสิทธิภาพก็หายไปครับผมผมเคยแจ้งตลอดละช่างก้องแจ้งตลอดว่าจะเฮ็ดจังได๋ก็ได้แผงโซลาร์เซลล์นี่อย่าให้มีเงามาบดบัง ล้าน ลองเอาง่าไม้บังแผงไอ้กล้องนะ หักมาเลยเอาง่ายง่ายก็ได้ เอาหมวกเอาหยังก็ได้ มีบ่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองบังให้ลองเบิ่งนะครับว่าเวลาเอางาใหม่มาบังหรือว่านี่นี่ฮักเอางาเอาหลายๆเลยให้มันหนาๆเลยบ่ต้องให้แสงมันผ่านได้นี่เออเอาจังไดก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้สร้างร้านเอางาใหม่บังลองเบิ่งนะครับเอาเอาต้นหญ้าก็ได้เอา ปิดไป อ่ะโอเคว่างไว้เลยอ่ะตอนนี้อ่ะปิดไปสองเลย เอาโอเคมันคือบ่คอยแล้วมันยังแห้งอยู่ <laughs> เอาคอยอยู่ดอกอ่ะตอนนี้ปิดไปสองอย่างนะครับฝาตู้แล้วก็หมวกเดี๋ยวเบิ้งน้ำ มาเบิ้งน้ำครับเอาล้านเอาเอายาซะอีกบ่เอาเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ ประสิทธิภาพมันก็หายแล้วครับมันว่าบ่หายนะครับมันห่มเอาสามแผงเอาบัดที่นี่หายเลยแผงนี่ล้านเอาลงมาอันไหม <laughs> ชัดเจนเลย <laughs> อ่ะโอเคอ่ะเอาสองอันนี้ก็ได้เอาพ่อนี่เด้อ ตอนนี้มีอยู่ พอใดเอาปิดไว้ประมาณสมีแล้วครับนี่ตอนนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเอามาปิดแผงนี่ก็ได้ไหมกล้องปิดให้มา คือปิดได้ถือสูตรทวันเศร้าไหลอะไรคือสามารถทว่าเอานี่เด้อครับบัดที่นี้นี่ครับเอาผมปิดไว้หนึ่งสองสามสามจุดเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำครับถามว่าเป็นยัง คือมีความจำเป็นต้องให้แผงมันถือแดดตลอดครับอ่ะบางแผงก็บอกว่าอยู่ในโฮมได้ได้บ่ได้ก็สร้างครับให้มันถือแดดไว้อ่ะล้านทาออกเด้ออ่ะเดี๋ยวผมทายทายไว้ให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวจะให้สร้างล้านบัดที่นี่อ่ะเอาออก อ้าวหนึ่งสองสามเอาออกเลยออกให้หมดเลยอ่ะเห็นความชัดเจนนะครับเนาะ จากเมื่อกี้น้ำมันเบาๆ บางทีมันก็พุ่งมากนี่แหละครับผมถึงบอกตลอดว่าจะเฮ็ดจังไดก็ได้อย่าให้มันมีเงาของต้นไม้ไปถือมันเนาะถ้ามันมีเงาก็คือประสิทธิภาพมันตกตามที่ผมแจ้งตลอดนั่นแหละก็เลยจำเป็นต้องขยับแผงให้ห่างจากบ่อบาดาลนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าห่างนาเกียรติครับนี่ ประมาณสิบห้า สิบหกเมตรครับผมบ่ถือว่าห่างนาเกียรติเนาะปกติถ้าเกิดอ่าหน้างานที่ผมยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นอยู่ในพื้นที่ป่ายางพาราหรือว่าต้นไม้หลายครับผมสร้างกล้องนี่จะขยับแผงไปไกลเวลาขยับแผงไปไกลไอ้สายปั๊มที่ผมลงให้นี่ปกติมันจะเป็นสามคูณ สองจุดห้า มิลลิเมตรเนาะเป็นทองแดงแท้อ่ะครับผมผมใส่สายของยี่ห้อบางกอกครับผมกะผมจะขยับขึ้นเป็นเบอร์สี่ครับผมคือใส่คำว่าสี่มิลลิเมตรครับผมให้ทองแดงมันใหญ่ขึ้นก็จะบ่ได้มีปัญหาเรื่องสายไฟเงาถ้าสายไฟเงาเขาใส่สายไฟหน่อยมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำไหลเนาะใส่คำว่ามันจะคอย คือมันโหลดครับผมแรงดันมันตกประมาณนี้ ครับผมเอาครับเดี๋ยวจังไดกา ผมขออะไรสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวจะไป service ต่ออยู่บ้านบ่อหน่อยครับผมส่วนมากก็เห็นตาสร้างกล่องไล่สดเทปงานเนาะ service จะบ่ค่อยได้ไล่กันเพราะว่าหยังเพราะว่าส่วนมากเขาฮอดหน้างานมันค่ำครับผม กะ ถ้าเซตไว้ก็จะไปต่ออยู่หนองวัวซอนะครับแต่คิดว่าหนองวัวซอน่าจะเป็นมือหนาเนาะเพราะว่ามือนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับให้เบิ่งท้องฟ้าก่อนจบไล่ละกันครับผมกับ ตอนน้ำไหลครับผมเดี๋ยวติดตามสร้างกล้องต่อแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าบ่ค่ำก่อนมีโอกาสเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งในช่วง แลงละกันครับผมอยู่บ้านบ่อหน่อย ครับผมอ่ะโอเคครับผม ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านที่อยู่นำกันจนจบไลฟ์แล้วกันครับผมสวัสดีครับ